สวัสดีครับ สวัสดีชาวคุกกี้รันกาเกากันทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ น้องสตรอเบอรี่ชอร์ตเค้กนะครับผม มากับสัตว์เลี้ยงคู่ใจของเขานะครับ เจ้าตูบเค้กนะครับ เงื่อนไขการปลดล็อกตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถเก็บสตรอเบอรี่นะครับผมให้ครบ สี่ร้อย ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกตัวละครนะครับผม วิธีการเก็บสตรอเบอรี่นะครับผมวิธีแรกก็คือจะเป็นการอ่ะส่งหัวใจให้เพื่อนนะครับผมส่งหัวใจวันหนึ่งเราจะได้ไม่เกิน แปดสิบ ชิ้นนะครับ ก็คือ แปดสิบ ชิ้นต่อวัน และในส่วนที่สองก็คือเราจะต้องเก็บจากกล่องปริศนานะครับ ประจำด่านก็คือเวลาเราวิ่งไปเรื่อยๆมันจะมีกล่องมาใช่ไหมครับ ก็คือกล่องตัวนั้นแหละก็คือจะสุ่มให้เราได้ หนึ่งถึงห้า ชิ้นต่อกล่องนะครับผมแต่ถ้าใครรีบนะครับก็มีแพ็กเกจให้จัดกันอยู่นะครับผมก็คือในราคา ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วก็ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับผมในตัวแรก ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็จะได้แค่น้องเลเวลหนึ่งนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆนะครับผม แล้วก็ถ้าแบบใครที่รีบใช้อยากทำคะแนนแบบโหดๆอย่างนี้นะครับผมก็คือจัดได้เลยนะครับ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็คือราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทประมาณนี้ครับผมก็คือได้เลเวลแปดเต็มเลยก็คือสามารถเริ่มทำคะแนนได้เลยนะครับ และส่วนตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็คืออ่ะถ้า ถ้าเรามีงบก็คือจัดจัดได้เลยนะครับ ก็คือมันจะได้ทั้งคุกกี้และทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับผม แล้วก็ถ้าใครไม่รีบค่อยๆไป อันดับแรกก็คือมันจะมีอีเวนต์เชิญเพื่อนที่ไม่ได้เล่นคุกกี้รันกาเก่านะครับผม ก็คือตามนี้ได้เลย แล้วก็ใช้กาเกาทอนะครับในการแอดเพื่อนเพื่อนฝั่งเกาหลีเพื่อนฝั่งฝั่งไทยก็ได้ที่ไม่ได้เล่นคุกกี้รันนะครับผม แล้วก็เชิญเพื่อนก็ได้ตามนี้ ห้า คนได้คุกกี้ซอมบี้ สิบ คนได้หยดทอง ยี่สิบ คนก็จะได้เจ้าตุบเค้กมานะครับผมในส่วนของคอมโบโบนัสนะครับผมเห็นไหมโบนัสตรงสีแดงๆที่เกมบอกไว้ก็คือถ้าใช้สองตัวนี้ก็คือจะเพิ่มคะแนนของเยลลี่สตรอเบอรี่นะครับผมก็คือตัวเยลลี่สตรอเบอรี่ก็จะมีหน้าตาอ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะนี่ครับผมที่เป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วก็มีอ่าสตรอเบอรี่เสียบอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ตัวน้องสัตว์เลี้ยงนะครับเวลาอ่าที่เราเล่นไปเรื่อยๆน้องก็จะคอยสร้าง potion เลือดนะครับเห็นไหมรูปหัวใจสีแดงๆก็คือจะเพิ่มเลือดให้เขาให้เราในระหว่างเล่นนะครับผมเพิ่มไม่มากนะครับนิดนึงโอเคเราเข้ามาดูกันในเกมเลยนะครับ โอเค อ่า เห็นไหมครับ ความสามารถของน้องสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ ก็คือนี่ครับ สร้างโพส โพชั่น โพชั่น โพชั่นหัวใจนะครับผม แล้วก็เพิ่มคะแนนให้เราเรื่อยๆ เห็นไหม เจ็ดพันแปด เจ็ดพัน สามพัน สามพันเจ็ด สามพันเก้า อะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนตัวน้องคุกกี้สตรอเบอรี่ชอร์ตเค้กนะครับผม น้องก็จะวิ่งไประยะทางระยะทางหนึ่ง น้องจะสร้าง potion นะครับ ที่เป็นรูปโครงกระดูกนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ ปึ๊บ นี่ครับ โครงกระดูกสีขาวๆนะครับผม เมื่อน้องเก็บนะครับผม เมื่อน้องเก็บน้องจะได้รับคะแนน สองแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับ แล้วก็พร้อมกับพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็ดูดเจลลี่ที่อยู่ข้างหน้านะครับ อ่ะ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับผม แล้วน้องนะครับ เมื่อน้องเก็บไอ้ตัวโครงกระดูกนะครับ ได้ครบสี่ชิ้นน้องก็จะอัญเชิญเจ้าตูบขึ้นมานะครับ เพื่อขึ้นมาขี่แล้วก็พุ่งไปข้างหน้า แล้วก็ดูดเยลลี่ที่อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเยลลี่ด้วยนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ ที่เป็นตัวรูปสตรอสตรอเบอรี่ที่เสียบอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือตัวนั้นก็คือน้องจะให้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับ ชิ้นหนึ่งน่าจะประมาณ เก้าพัน คะแนน อ่ะ โอเค โอเค แล้วก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นี่ครับ กล่อง กล่องในด่านนะครับผม กล่อง กล่องลึกลับนะครับ ในด่านก็จะทำให้เราได้รับตัวสตรอเบอรี่สีแดงด้วยนะครับ ก็คือสามารถเอาไว้เก็บ เก็บไว้ปลดล็อกน้องนะครับผม โอเค การเล่นก็จะประมาณนี้ครับผม ก็คือคอยเก็บ ตัวโครงกระดูกให้ทัน แล้วก็เก็บขวดเลือดนะครับ เพื่อเราจะได้แบบว่าคะแนนเยอะๆนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค น้องก็ค่อนข้างน่ารักนะครับผม ใครที่รีบหรือว่าใครที่อยากได้น้องไวๆก็แนะนำนะครับ เติมเงิน <laughs> โอเค การเล่นก็ประมาณ อ่ะ กล่องมาอีกแล้ว โอเค โอ้ ได้สองกล่องเลย โอเค ปึ๊บ โอเค โอเคครับเพื่อนๆ ความสามารถอะไรต่างๆก็จะประมาณนี้ครับผม อ่า นี่ เวลาเราเปิดกล่องนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้ตัวสตรอเบอรี่สีแดงตัวนั้นด้วยนะครับ ก็คือเอาไว้ปลดล็อกน้อง แต่ตอนนี้คือของผมมันตันแล้ว ก็คือมัน มัน มันจะไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวตัวละครไหน หรือว่าอยากให้ผมเล่นเซตไหน อ่า ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม อ่า หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ